อ๋อสบายดีเนาะสบายดีมูอเพื่อนสกูส๊ตคุณเนาะเมื่อนี้เฮาสิพาทุกคนมา,าทำเคลื่อนว่าเฮ็ดให้ USB นี่บูทวินโดว์เนาะผ่าน USB นั่นเนองเนาะมาเฮ็นยูเอสบีเห็ดได้เนาะเห็นให้วินโดเจ7นี่บูทผ่าน USB นั่นเนองเ,เนาะเนาะขั้นตอนแรกเฮาก็มาดาวน์โหลดวินโดก่อนเนาะนี่เฮามาที่เบราว์เซอร์เบราว์เซอร์แล้วเฮาเข้า เอาพิมพ ah, ์น no, ี no. ่เนาะคือเขาเอาไปเจ้า no. นี่พ no, like ิม no. พ like ์น no ี่เนาะนะพิมพ์เว็บเนาะเวอร์ไวเว็บเนาะนี่เนาะ .dot google .dot co .dot th เนาะนี่เนาะหลังจากนั้นเขาก็พิมพ์เข้ามาดาวน์โหลดเนาะดาวน์โหลดวินดาวน์โหลดวินด์ดอเวนเนาะ อันนี้ข้าพเจ้าสิดาวน์โหลดวิดีโอเจ็ดเนาะสำหรับวิดีโอซิขปข้าพเจ้าได้เหตคลิปแล้วเนาะดาวน์โหลดวิดีโอเจ็ดเน,ะนาะอันนี้มันจะนี่เนาะมันจะมีชั้นชอ่นองโลกสิบสี่เนาะคลิกเข้าลิงก์ต,ตัวนี้เลยกระไรวิดีโอเจ็ดใครเอเวียสฟรีเนาะนี่เ,าเนาะ,นนะมันจะมาหน้าเว็บตัวนี้เนาะอันนี้เหาโค้ดออกเนาะกรณีมันฟ้องโฆษณาเนานนะมาเว็บนี้เนาะนี่มาเหรียญมหาอยู่ลุมนี่ดาวน์โหลดวิดีโอเจ็ดหนิงจาก ไมโครซอฟต์นี่เนาะตัวนี้มันมี64บิตนี่เฮาก็ติ๊กตัวนี้เนาะเรืองว่าหกบิตเนาะเราฮาก็เลือกเอาเนาะนี่คือข้าวพระเจ้าเลือกนี่วิดูเจ็ดโปรนี่64บิตเนาะติ๊กตัวนี้เนาะดาวน์โหลดตัวนี้แล้วเอาคลิกติ๊กดาวน์โหลดเนาะตัวอย่างเฮากดคำว่าปิดนี่มันก็จะโหลดนี่เนาะนี่นะในนี้ข้าพเจ้าดาวน์โหลดแล้วละตัวนี้เนาะข้าพเจ้าเห็นเป็นตัวอย่างเนาะกดปิดก่อนหลังจากดาวน์โหลดอ่ะวิดู วิดีโอแล้วเฮากามาโหลดดาวน์โหลดทำการดาวน์โหลดรูฟัสในเองเนาะนี่รูฟัสในเนาะรูฟัสตัวนี้คือโปรแกรมที่ว่าเฮ็ดให้มันบูตันวินโดว์เจ็ดในผ่านยูเอสีในเองเนาะกดติ๊กตัวนี้เลยเนาะแล้วก็นเนาะเฮามามาโหลดตัวนี้เนาะน,นี่เนี่มาเลือกรูกฟัสสามจุดสองศูนย์นกี่ไรเนาะนี่นาะตัวนี้เนาะ,นะตัวนี้ เลือตัวนี้ตัวนี้ก็ได้เวอร์ชันอื่นนี่เนาะข้าพเจ้าเลือกตัวนี้เนาะหลังจากกดนี่มันก็ดาวน์โหลดมาเนาะมาเบิ่งกมองดาวน์โหลดเนาะคือข้าพเจ้าดาวน์โหลดแล้วเนี่ยเบิ่งนอย่างนี้เนาะดาวน์โหลดเนาะนี่เนาะรูฟัสข้าพเจ้าก็ดาวน์โหลดแล้วนี่วิดีโอเจ็ตนี่ก็ตัวเอวิดนี่เนาะไอเอสโอนะตัวนี้เนาะไอเอสโอมันเป็นไฟไอเอสโอนี่ ข้า้าาพเจก็ดโหลดมาแล้วนี่โลฟาสนี่เนาะชองตัวนี้หลังจากนั้นเท่ากะมาทําการนี่เนาะนี่เปิดตัวนี้โลฟาสนี่เนาะคลิกเดี๋ยวไปคลิกเนาะเปิดโลฟัสขึ้นมาหลังจากนั้นนี่เท่ากะเสียบยูบีเข้ากับคอมพิวเตอร์เนาะและนี่ข้าพเจ้าได้เสียบเข่าแล้วถ้าทุกคนเสียบยูบีเข้าไปไมันจะเห็นแล้วเนาะนี่คือข้าับรถในแปดกิกเนาะ แนะนำว่าให้ใส่ USB แปดกิกกิลเมื่อมันจังได้นั่นเองเนาะหละังจากนั้นเท่าก็เลือกนี่เนาะมันมีให้เลือกนี่เนาะนี่เขาจะเลือกตามดีฟออ้นเลยเนาะที่ว่ามันต่างนี่เลือก MBR ER เนี่มันก็เลือกให้เลยสเล็กนี่ก็คือเท่าสีา้ไปเอาเนาะสเล็กเอาอ่าตัววิออดีโอเนาะอันนี้เ่การมองดาวโหลดนี่เนาะเหาเลือกมองดาวโหลดกดเข้าไปเลยเนาะ ตัวนนี่ยนะมันกำลังดาวน์โหลดเลยนอนนี่เพราะว่าลิงมันมันจะกดหาเองตรงนี้เนาะนะรันนิ่งเนาะดาวน์โหลดเลยนอนีเนาะสคริปต์เลยเนาะมีแป็กกิ๊กเนาะมาเริ่มลงดาวน์โหลด มีแต่รอถาเล่นี่เนาะดีู11มันเห็นวิดีโอตนะวิดีโอ7งเนาะตนีเนาะตนีเนาะนเมวิดีโอ7สาตเมนิดตนิตนะคนที่นี่เนาะลภาษาอังกฤษนะคนที่นี่เนาะ เลือหกสี่บิตนี่เนาะเราลดแล้วเนาะหลังจากนั้นมันจะบอกนี่เนาะเฮาก็เลือกเอานี่เนาะตัวนี้นี่มันคือกันกับตัวนี้เนาะเลือกเอาตัวนี้เลยฮะกดเซฟเลยนี่เนาะแย่เลยหลังจากนั้นเฮาเขาเราฐาเนาะนี่เนาะขึ้นมาเนี่ยนี่เปอร์เซ็นต์มันขึ้นเลยนี่เนาะ จน้วเขีเยวนะตัวนี้มากกวานี่สำเร็จเนะาะคือเข้าสมาครไปรเปิดเปิดได้ใน USB บีดนี้เข้าสมารถลงได้เลยเนะาะนี่ชาวเจากำลังเห็นแล้วเนาะแล้วเปอร์เซ็นต์มันสีเขียวตัวนี้คืนเนาะนีนะ่อันนี้คือขั้นตอนกัน้นทํำให้ USB แพร่ไดนี่บุต Windows 7เนาะผ่าน UAB นั่นเองสำหรับวิดีโอชิปมันเฮาดาวน์โหลดรูปพัดนี่ทุกคนอาจจะเข้าใจเลยเนาะเพราะว่าอาจจะได้เบิ่งแล้วเนาะคลิปที่ข้าพเจ้าได้สอนวิธีการดาวน์โหลดวิดีโอชิปเนาะมันจะง่ายกว่าเนาะง่ายกว่าตัววินโดว์เจ็ดเนาะเพราะว่าวินโดว์เจ็ดมันจะได้เหตุขั้นตอนแบบนี้วิดีโอชิปมันมันจะให้เขา how เขา,ขาดาวน์โหลดรูปพัดแล้วมากให้ดาวน์โหลดผ่านลิงก์เลยเนาะอันนี้ดาวน์โหลดวิดีโอต่างหากไปเนาะนจะเป็นแบบนั้นเนาะ ถ้าว่าทุกคนบอกเข้าใจกันสมาคอมเมนต์ได้ในคลิปเนาะเพราะว่าในการอ่าขั้นตอนเห็ุเนาะยูบีแพดได้เนี่เนาะอันนี้เขาจะใส่รูปพัดสามจุดศูนย์สองพันสิบเก่เนหนึ่งเก่าสองเก่าเนาะสามจุดูนย์จุดองศูนนี่เนาะรมีแต้ล่อทานาะนี่ย่อทามันลยสำเร็จเอาไปสมารถไปเปิดเบิรองได้เลยยูบีไม่จะเข้ามาเนาะนี้เนี่ยวางๆนเนยเนาะ กดกลับก,กบ่อนกจาามนูฟำลังประมวลผลนั่นเองหลังจากแล้วแล้วขาเจ้าก,กันทำการลงเลยเนาะสำหรับคลิปการลงวิดีโอ7วิดีโอซิปเอากระเห็ดไว้แล้วเนาะในสองของเฮาทุกคนสามารถเข้าไปเบิ่งได้เนะะานะเราทาเนาะมีแต่ร์เราทานเนาะ ทางให้จุดสีเกียรแลนมาตึดนี่ครับนี่คือว่าสําเร็จในการเฮ็ดให้ UB บีแพได้นี่บูทวินโดเป็นตัวบูทวินโดว์เนาะ7นัน่นเองรอทางเอาะพี่น้องๆนี่ เราถ่ายชุดหอเพื่อเส้นมันสเร็จแล้วเนาะนี่เนาะตอนนี้ขั้นตอนที่ว่ามันอ่าดาวโหลดเนาะขั้นตอนการมันบีบอัดไฟล์เป็นไอไอเอสโอเน,ะนาะมาหอดกับชิ้นชุดแล้วเนาะนี่ทุกคนก็ต้องได้รอถ่านนะั่นเองเพราะว่าอันนี้ข้าพเจ้าได้ขามขั้นตอนเนาะเพราะว่าจะเห็นคลิปมันยาวนะั่นเองเนาะแต่ว่า บรรทัดฐานที่ว่าเหตุนะปฏิบัติจริงนะนะมันต้องได้ล่อท่านะขั้นตอนการบีบอัดเนาะเพื่อให้เป็นยนะูนิบีนบุตะของวินโดนั่นเองเนาะมาเหมือนำกันเลยเนะาะไก่สำเร็จอนี่เนาะถ้ามันหอดไก่ชีสุดแล้วมันจะวเนาะเพราะว่าอันนี้บางเรื่งนี้มันจะสนะละ ข้าพเจ้าก็ได้ร่อด้นเติบเนาะนี่คือว่าคำขั้นตอนนั่นเองเนาะเผื่อยังไงทุกคนในเบื้องว่าที่ว่ามันขั้นตอนการดาวน์โหลดเนาะที่ว่าเอาบีบอัดไฟล์เข้าไปใน USB เนาะถ้ามันสุดก็คือสมารตทุกคนเอาสมาัตเอาเอาไปเสียบแล้วก็ลงวิดีโอได้เลยเนาะผ่าน USB ตัวนี้เนาะเบิ่งนั้กันเลยนี่ก็จะสำเร็จแล้ว กระบนการยุ่งยากปานใดเนาะสำหรับการเฮ็ดให้ USB ไฟไรย์บูธผ่านบูธวินดูเนาะมันก,บบก็บวนการมัมีหลายขั้นตอนนนั่นเนองสำหรับขั้นตอนการลงวินโดว์เนาะทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้เนาะแล้วก็ไปเบิ่งได้เนาะคลิปที่ว่าข้าพเจ้าได้เหตุอะไรคลิปลสำหรับในการลงวินโดว์นั่นเนองครับทุกคนบ่เข้าใจ มีทั้งวิงดีโอเจ็ดแล้วก็วิดีโอ่ซิปเนาะสำหรับการบู๊ตเขาไบออดในคอมจระคอมกับบุคือกันเนาะถ้ามาตรฐานกับบุกเขาใจตัวใดเนาะสำหรับมือใหม่นะเนองกับคอมเมนต์ได้เนาะคอมคอมมาตรฐานยี่หหอ,อยังเนาะเดี๋ยวข้าพเจ้าสีมาตอบทางคอมเมนต์นั่นเนองเน,ะเนะาะก็จะสีสุดแล้วเนาะเนาะ เนาะมันเจะทำการรันดอมนี่เนาะหลังจากนั้นเ่าก็มาเบิ้งไปนี้เนาะเพามันจะไดร์วเนาะเบิ้งตังยูบีนี่เนาะบีเฟรย์ไรนี่ตอนนี้นี่นีะยูบีเฟรย์ไรนี่ทรงเอฟบอมี่เนาะมันมีแต่ทรงอีนี่เนาะยังบอมบ้าห์ห์มาเนาะยังจงเลยเข้าโค้ชเข้ามาสตาร์ทก่อนเนาะแบบนี้เนาะ มันวายุวีเปะกิ๊กมีบอ่พอพ่อเนาะสำหรับการเห็ุยุวีกดมันทำว่าอันนี้มันทำว่าให้เห่าลบบอ่อข้อมูลที่ว่าคันว่าข้อมูลในยุวีเนี่ยนะแต่ว่าเห้าใชได้กบเห้ากะก็ปีไว้เนะาะถ้าบอนะฮะก็กดโอเคเลยเนาะมันทำเนาะโอเคเลยเนาะซือขั้นตอนที่มันทำม,นะม่นนะมันทำเหมือนต้นนี่เนาะรอท้ายอย่างนี้เนาะเดีนดำเนะาะโปรสำเร็จ โหลดเอกสารที่สองอีกหน่อยเนาะถ้ามันยังมามาเนาะเก็บตามขั้นตอนนี้เลยพอเบื้องต้นพอเห้าคลิกตัวมันจะถามว่าข้อมูลในยูบีเนี่ยของฐานถ้ามันสําคัญก็ทำสมาร์ทคัปปี้ไว้เนาะถ้าว่าสาคัญทามันกระทำว่าลบเลยบอาะวแล้วยูบีมันก็บบให้มีข้อมูลยังนั่นเองเนาะว่าวิดีโอมันจะลบออกมันจะเหลือแต่ตัววินโดว์นั่นเองไงคัปปี้เนาะ ISO แล้วเนาะไฟล์เนาะ เราถ่าอีกขั้นตอนหน,น,น,นึ่งเนาะตัวนี้เนาะว่าอาศัยตัวนี้อาศัยว่าการเห็ดตัวจริงเนาะเพราะว่าบางบางงานบางอันก็เฮาสมาัดเนาะสมารัดว่าว่ามันชุดเทื่อที่ดิ้เทื่อที่หนึ่งมันก็นได้เลยนะประมาณว่าอันนี้มันอีกตามการเห็ดตัวจริงเนาะอันนี้มันตอนน่อในเห็ดเทื่อที่สองเนาะจังได้อีกนี่เองเนาะทุกคนล่อถ่ายเนาะ ครับว่ามันชุดอีบันดิสแมนคอนเฟิร์มเลยว่าได้แน่นอนเนาะตัวยูบีนะบูทผ่านนะวินโด้เนี่บูทผ่ารนะ์นยูบีนอนะนี่เนาะขั้นตอนที่ว่ามันดาวน์โหลดก๊อปปี้ iOS เนี่ยไอไอเอไฟลนนะ์นี่เนาะในไฟล์นี่เนาะมันไก่สำเร็จแล้วนี่เนาะขั้นตอนที่สองคือว่าขั้นฐามันสำเร็จแล้ว คือทุกคนสมารถเขาไปเบิงได้นอนในนั้นเนาะสองของยูบีตัวนี้นอนเนาะมันจะเป็นไฟล์ของวินโดว์ในนอนนออย่างนี้เนาะเป็นเป็นแพทได้ที่ว่าเป็นตัวบูตวินโดว์เจ็ดแล้วเนาะเท่ากับสมารถเอาไปลงวินโดว์ต่อได้เนาะลองทาเนาะนี่กลายสำเร็จแล้วเขาพะว่าคันต้อนกันก็ปีไฟาอนี้ ลุงยุยบี้นี่ก็มันก็ใช้เวลาในนิดนึงเนาะทุกคนก็นต้องรอดไปตามขั้นตอนของมันนั่นแหละ เนาะรอถานาะก็สิสําเร็จแล้วนี่ถ้ามันสํเร็จคือว่าจบสําหรับคิปนี้เ ไก่ซีสสำเร็จแล้วนเนาะมนเก่าสไปเปอร์เซ็นต์แล้วนี่ยตัวอ่นตัวอ่นเปอร์เซ็นต์นี้มันก็จะเป็นเลขนั้นเนะาะมันเป็นเหล็กนะเนาะเพราะว่ามันเป็นเป็นนำโปรแกรมนั่นเนองเพราะโปรแกรมที่ข้าพเจ้าค่ะดาวน์โหลดฟรีผ่านอินเทอร์เน็ตนั่นเนอง นี่เนาะทุกคนสังเกตได้เนาะทางนี้เนาะมันกับบเป็นไฟยูดบีอะไเนาะนี่ยเนี่มีเนาะทีกี้มันเป็นสองเอสองเอฟเนาะอันนี้มันจะเป็นไฟของอะไรเนาะเนาะเราทาเนาะไก่จะสำเร็จแล้วเนาะ ใส่เวลาอยู่สามนาทีนะเนาะแต่ว่าคลิปของข้าพเจ้าก็ได้ตัดไปเนาะเพราะว่าเวลามันดนเกินเนาะนท่านผู้ชมที่ว่าทุกคนเบิ่งคลิปเฮ้ามันจะสล่อใจเนาะมันดนเกินไปนั่นเอง กลายเสร็จแล้วเนาะเห็นเนาะความคารตอนนี้ก็คือชุดแล้วเนาะนี่ครับกดคข้ามาโคดเลยเนาะกดโคดออกเลยหลังจากนั้นฮะเข้มาเบิ่งทีว่าทีสองยูดบีเนาะนี่นะมันจะเป็นไฟที่ว่ามันเรียงเนาะนี่ดูเจ็ดเนาะอ่นี่เข้าจับได้เห็นไหมมันเดียวเข้าจับสิห้มันเรียงลงลุมนาะลิส จะได้แล้วเนะาะไฟบูตยูบีเนาะง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับทุกคนบัเข้าใจบัวได้กระสมาดคอมเมนต์ได้แต่คลิปเนาะสำหรับคลิปวิดีโอที่ว่าสอนทำเห็นหายยูบีเป็นตัวบูตอ่าวินโดว์นั่นเองเนาะมาฮอนีิ่งก็ไปชิ้นสุดแล้วเนาะพาทุกคนกดไล e, ค์กดแชร์กดซับสไคร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอขอบใจเนาะเจอกันใหม่อีพีหนาเนาะ